ทำไมการตัดใจจากใครสักคนมันถึงยากจังเลยนะนะคะ บางครั้งการเลิกกับใครสักคนน่ะค่ะมันไม่ใช่เรื่องของการเสียคนคนหนึ่งไปอย่างเดียวนะ แต่มันเหมือนเรากำลังเสียโลกทั้งใบนะคะที่เราเคยอยู่ด้วยกันมาไปนะคะ เอ่อสิ่งเหล่านี้มันเป็นเพราะอะไรน่ะเหรอนะคะหลายคนก็คือไม่เข้าใจเลยว่าเอ๊ะฉันเป็นอะไรทำไมถึงตัดใจยากทำไมถึงออกมายากทำไมถึงลืมเขายากจังนะคะก็คืออย่างแรกเลยค่ะมันก็คือเรื่องของความเคยชินค่ะเราเคยมีเขาอยู่ในทุกวันนะคะตื่นมาก็เจอข้อความของเขาค่ะก่อนนอนก็ได้ยินเสียงใครคะได้ยินเสียงบอกฝันดีจากเขาอีกนะคะพอสิ่งเหล่านี้ค่ะมันหายไปมันก็ไม่ใช่แค่ความว่างเปล่าอย่างเดียวแล้วแหละแต่มันเหมือนชีวิตเราเนี่ยมันขาดนะคะมันไม่ได้ว่างเปล่าแต่มันขาดไปค่ะขาดอะไรบางอย่างไปเยอะแยะไปหมดเลยนะคะอย่างที่หลายคนชอบพูดว่าอืมการขาดเขาไปเนี่ยมันเหมือนครึ่งหนึ่งของชีวิตเราเนี่ยขาดหายไปใช่ไหมคะอะอย่างที่สองค่ะก็คือความทรงจำค่ะแค่ได้ยินเพลงบางเพลงเนี่ยค่ะอื้อฮือหรือเดินผ่านร้านที่เราเคยไปด้วยกันนะคะมาเลยนะคะภาพเก่าๆนี่คือ flashback กลับมาเลยนะคะย้อนกลับมาทั้งหมดนะคะการตัดใจเนี่ยค่ะมันเลยไม่ใช่แค่การเลิกกับคนนะคะแต่มันเหมือนมันต้องเลิกกับทุกช่วงเวลาที่เราเคยมีความสุขนะคะที่เราเคยยิ้มนะคะตรงเนี้ยมันอาจจะยากนะคะซึ่งเราก็คงต้องทำความเข้าใจด้วยว่าปัจจัยอะไรบ้างถูกไหมคะและที่สำคัญคือเรานะคะกลัวอนาคตค่ะอืมเพราะเรามักจะคิดว่าเฮ้ยจะมีใครใหม่ที่เข้าใจเราแบบเขาไหมนะคะหรือแบบอืมกลัวการเริ่มต้นใหม่ไปเลยนะคะจะต้องเริ่มใหม่จริงๆเหรอนะคะก็คือไม่มั่นใจนะคะเพราะว่าความไม่แน่นอนตรงนี้อะมันทำให้บางคนเลือกเก็บความเจ็บปัจจุบันเนี่ยเอาไว้แทนที่จะก้าวออกไปนะคะมันก็เป็นเรื่องของการกลัวอนาคตนั่นเองนะคะแล้วสุดท้ายเนี่ยค่ะมันก็เป็นเรื่องของที่ว่าเราเผลอผูกตัวตนไปกับเขานะคะเวลามีเขาเนี่ยเรารู้สึกเรามีค่านะคะแน่นอนก็คือว่ามันมีคนที่อยู่ข้างเราคอยชื่นชมเราคอยบอกว่าเราดีอย่างงั้นน่ารักอย่างงี้เรารู้สึกว่าเรามีค่าค่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าเราเนี่ยพิเศษมากๆเลยนะคะแต่พอเขาไม่อยู่นะคะเราก็จะเริ่มเอ่อสงสัยในตัวเองนิดหนึ่งแล้วว่าเฮ้ยแล้วเราเนี่ยยังมีค่าอยู่ไหมนะคะซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้แหละค่ะที่ทำให้การตัดใจเนี่ยมันยากนะคะแต่ในความจริงแล้วเนี่ยการเลิกมันไม่ได้แปลว่าเราต้องเสียทุกอย่างไปนะคะทุกคน มันคือโอกาสค่ะ อยากให้เข้าใจในเรื่องของเอ่อต้นทางก่อนว่าทำไมเราถึงตัดใจยากนะคะ และให้ลองมองใหม่ว่าเนี่ยมันคือโอกาสนะคะ ให้เราได้สร้างความเคยชินใหม่ๆค่ะ ความทรงจำใหม่ๆนะคะ และตัวตนของเราที่ไม่ได้ขึ้นกับใครอีกคนนะคะ ทุกคนลองทำนะคะ ทุกคนลองฝึกคิดก่อนนะคะ ยั้งใจก่อนเข้าใจตัวเองด้วยนะคะ แล้วก้าวออกมาให้ได้นะคะ เพราะวันหนึ่งเราจะมองย้อนกลับมาอีกครั้งค่ะ แล้วเข้าใจว่าสิ่งที่เสียไปอะ มันไม่ได้ทำให้เราหมดความหมายทุกคน แต่มันสอนให้เรารู้จักคุณค่าในตัวเองมากขึ้นต่างหากนะคะ อย่าลืมนะคะว่าเรามีอนาคตที่สามารถ มองย้อนกลับมาได้ค่ะ วันนี้นะคะเข้าใจในเหตุผลถึงการตัดใจยากแล้วนะคะ แล้วก็ให้เห็นคุณค่าของตัวเองให้มากๆค่ะ เริ่มใหม่ได้นะคะ สร้างสิ่งใหม่ได้ค่ะ แล้ววันหนึ่งคุณจะขอบคุณตัวเองที่สามารถก้าวข้ามผ่านได้ค่ะ สำหรับวันนี้ใครไม่ติดตาม Space Bar ฝากกดติดตามด้วยนะคะ แล้วมาคุยกันใหม่นะคะที่บาร์ของเราตรงนี้ค่ะ Space Bar Club เพื่อทุกความสำคัญของทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ